สวัสดีครับ ทีมงานย่ำค่ำครับ
ตัวนี้เองอยู่นะแต่จอไม่
ก็มาตัดไม้นะครับ ก็เครื่องไม่ได้ใช้นานแล้ว หลายเดือนเลยก็ ไม่ติดครับ ไม้เยอะนะครับ ไม้ก็ประมาณ10 กว่าตัน15-16 ตัน วันนี้มา4 คนนะครับ มีต้นลายพรางแล้วก็เจ้หมูบิน ภาคขี้เมา ก็เดี๋ยวจะ เริ่มตัดแล้วตัดได้หน่อยนึงละเครื่องน้ำมันเครื่องไม่ออก ก็ดินออกเปียกๆนะครับ เจ้าของเขาจะรีบให้เอาออก เพราะว่าเขาจะทำถั่ว มันอันนี้มันล่มถั่วนะ ก็กินถั่วไปเยอะเหมือนกัน แต่ก็ได้เงินใช้เลยครับปลูกยูคาครับ เหมือนมีเงินฝากครับ ก็เป็นต้นทีมงานย่ำค่ำว่าจะดึงไม้วันนี้
ดึงใส่คนนะ
<laughs> ใช้ตะขอดึง
ต้องอะไรต้นนี้มาแค่พวกนี้ก็พอแล้วนะ
ก็มือตัดนะครับ เจ้หมูบินนะครับ เฮ้อผิดเป้าครับ เรามาดูอีกต้นนึงครับ เป้าหมายย้ายลงตรงนี้ครับ เมื่อกี้ผิดเป้าไปแล้ว ไม่ไหวครับคนเดียว เอาไม้ออกเลย อีกหนึ่งต้น ตรงเป้าหมายหนึ่งต้นครับ ก็จะ ตัด2 เมตรแล้วลุงภาควัดลุงภาค เจ๊เอาถอนนี่ก่อนดิ เลยตอนนี้มันแรงแล้วขี้เลื่อยกระเด็นข้ามหัว ตัด2 เมตรนะครับเพราะว่าที่ร้านเขาซื้อ2 เมตร หน้า2ถึง หน้า2ขึ้นไปครับ ก็วันนี้ไม่มี meeting กันเลยมาตัดไม้กัน เพราะเจ้าของนาบอกให้มาตัด เดิมทีก็ตัดไม้เป็นอาชีพอยู่แล้วช่วงหน้าแล้ง เจหมูบินเป็นไม่ได้จับเลื่อยมาหลายเดือนเหมือนกัน ก็ ฝากคลิปไว้เท่านี้นะครับฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามด้วยครับเพื่อ คลิปหน้าคลิปดีๆจะได้ไม่พลาดนะครับ ไม้เยอะเหมือนกันนะ รู้นะครับ ไม้3 ปี ก็เหมือนมีเงินฝากปลูกไว้เหมือนมีเงินฝากในธนาคารนะ ต้นละ4 บาทนะครับที่ SCG เขาเอาก้ามาขายอะ ก็อย่าลืมนะครับฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อคลิปหน้าๆจะได้ไม่พลาดครับ คลิปดีๆมีให้ดูอีกเยอะครับ ครับสวัสดีครับ